อันนี้ซ่อมมุมซ่อมแจครับ นี่ระดับคัดท้ายอาจารย์เนี่ย เกือบเนียนกริบครับ เดี๋ยวรอบหน้าแกไถมาแกก็ต้องเอาไปมีดรูดครับ เพราะถ้าไม่รูดยังไงมันก็เป็นหลุมครับ เลยมาแล้วครับ <laughs> เลยที่ยิ้มหวานตลอดครับ ยิ้มน่ารักน่ารัก หมวกกับว่าใส่ เสื้อแขนยาวกับว่าใส่
ไอ้แบบคือบ่เข้าเลยวะ
ฮะ แต่ว่าเขา
หลายหลายพูด
เออใช้ดีมันใช้ยาก
สวัสดีครับ อยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ วันนี้ไอ้มา3 คันครับ ไปดึงเลย อันนี้ก็ไถรอบ2แล้วครับ ให้57เขาไถครับ เรามันตัวเล็กครับ นี่ครับ เรามาหยอดไล่ตูดเลยครับ นานี้เป็นนาคุณหมอครับ คุณหมอใช้บริการผมมา 3-4 ปีแล้วครับ ตั้งแต่ออกมาปีแรกครับ ก็ไม่ปั่นครับ ผมไม่ให้ปั่นครับ ถ้าปั่นก็เปลืองตังค์เยอะครับ เราหยอดได้ครับ ก็ดูความเรียบแล้วกันนะครับ ก็บริเวณที่หยอดแล้วนี่หน้านี้หยอดแล้วครับนี่ กับหน้าที่หน้ารถยังไม่ได้หยอดนะครับ ก็ ผมว่ายังไงก็ดีกว่าปั่นนะครับ อันนี้ผมซื้อมา4 ปีแล้วครับ เครื่องหยอด ใครจะว่ายังไงไม่รู้ครับ แต่ผมว่าใช้แล้วมันดีครับ ไม่เหนื่อยประหยัดด้วย มันดีกว่าไอ้เครื่องหยอดท้ายลอตเตอรี่นะผมว่าดีกว่าคนหว่านด้วย ดีกว่าไถกบ ดีกว่าปั่นกบ เพราะว่าอันดับแรกก็ประหยัดอยู่แล้วครับ อันนี้ไปได้หลายหน้าแล้ว นี่ยังไม่หมดเท่าไหร่ครับ แล้วก็ ก็ดูลักษณะจานแล้วกันครับ จานมันจะแหวกดินออกแล้วก็ปล่อย เมล็ดพันธุ์ข้าวลงที่ความลึกเท่ากันทุกเม็ดนะครับ ก็คือว่าเมล็ดข้าวมันอยู่ที่ความชื้นได้พอดี มันไม่เหมือนปั่นนะครับถ้าปั่นก็เมล็ดพันธุ์ข้าวมันจะกระจัดกระจายไปมั่วอาจจะฟู อาจจะลึกอาจจะตื้น แล้วก็ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวเยอะด้วย สุดท้ายก็ มักไผ่มักมั่นครับ นี่ สับปะลือเรานี่ยอดครับ ก็ ที่จริงหมอจะให้หยอดเสาร์อาทิตย์นะครับแกอยากมาดูด้วยแต่ผมกลัวฟ้าฝนครับดูเมฆเต็มฟ้าเลยครับ ถ้านานี้ก็ถ้าฝนตกก็คือจบครับนาดินเหนียวครับ แล้วก็หญ้าหวายเยอะฟางก็ไม่ได้จุดครับ ทุยุอัญญะนะครับ เราขยันสุดยอดครับเจเบียร์ก็วิ่งดินอยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ ทอยดินอยู่ รอไปตัดยอดครับแล้วมาเกตมาไถนาก่อนครับรับจอบครับ ขยันกับโลภนี่ต่างกันนิดนึงครับ ดูอาจารย์จะถอยเอาเลยครับ ส่วนเครื่องหยอดมันก็มีหลายชนิดครับ แต่ ผมว่าถ้าเดิมๆโรงงานนี่ไม่ผ่านครับปีแรกโดนด่าแหลกเลยครับ มันห่างเกินไปครับมันทำระยะแถวมาตั้ง30เซนติเมตรก็คือ1ฟุตนะครับ ห่างเกินแล้วระยะช่องว่างนะหญ้ามันก็ขึ้นครับไม่ผ่านครับ ปลาเหลาโมให้ใหม่ครับ โมใหม่หมดครับจากไร่ละประมาณ7กิโลนะครับก็ตอนนี้ไร่ละประมาณ10 ถึง 12 กิโลนะครับ แต่หน้าแบบนี้ก็จะหยอดยากหน่อยครับหน้าเป็นสามเหลี่ยมหน้าเศษมันไปตามคลองน้ำนะครับ แบบนี้ผมก็หยอดได้ครับแล้วก็มีเครื่องหยอดอีกแบบหนึ่งก็คือว่าไอ้ที่เป็นขานะครับ ไอ้นั้นก็คือว่าถ้าคุณเตรียมดินไม่100%จริงๆมันหยอดไม่ได้ครับ เจอหญ้าเจอฟางหน่อยมันก็จะลากอุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมามันไม่เหมือนไอ้แบบจานนี้ครับ ไอ้แบบจานนี้มันสับหญ้าสับฟางแล้วก็แหวกดินออกนะครับแล้วก็คลาดแล้วก็มีลูกกลิ้งบดอัด ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แนะนำกันไปครับ ผมพูดว่าดีคนดูไม่ว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไม่มีประโยชน์ครับ ดีแค่ไหนก็ไม่ถูกใจคนติตีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็แนะนำไปครับตามถือซะว่าผมแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับ เราก็แนะนำอาชีพให้ครับ อาชีพบ้านๆไหนๆมันจะประหยัดต้นทุนอ่ะ บางคนไม่รู้ก็เอาความรู้สึกตัวเองมาตัดสินครับบอกมันห่างมันไม่ดีครับ ไม่ดีลองหรือยัง เคยเห็นหรือยัง บางคนปิดกั้นตัวเองเอาง่ายๆว่า มันเปลืองขั้นตอนครับ แทนที่จะหว่าน แล้วก็ไถกบให้เสร็จครับมันต้องมาไถแล้วก็ต้องมาจ้างรถหยอดอีกทีหนึ่งครับ เขาบอกว่ามันเปลืองบางทีก็ ผมไปท้าเจ้าของนาหลายเจ้าแล้วนะครับผมหยอดให้ฟรีครับ แต่ข้าวที่คุณใช้คนหว่านหมดกี่กระสอบผมขอทั้งหมด ผมขอทั้งหมดแล้วก็ จ้างคนหว่านหมดเท่าไหร่จ้างค่าเครื่องดื่มหมดเท่าไหร่ผมขอแค่นั้นให้แกคำนวณมาเลยครับ แค่บอกว่า เอาแกเสียเปรียบผมแบบนี้ก็มีครับ บางเจ้านี่10 ไร่หน้า10 ไร่นะครับ จ้างคนหว่านถึง6 คนนะครับคนละ300ครับ3 6 18ตกไป 1,800แล้วครับ ไหนจะค่าเหล้าค่าเนื้อค่าของกินนี่ครับ คนเราก็บางทีคิดเล็กคิดน้อยครับคิดตื้น คิดไม่เยอะ แต่ถ้าจะเอาเป๊ะๆก็คือว่ามันต้องไถแล้วก็ปั่น แต่แบบนั้นผมยอมรับว่าเปลืองครับแล้วก็หยอดอย่างนั้นเปลืองหมดเยอะครับ บังไฟบังไฟบังไฟ ฮ้อนวะ
บอก
บ่ครับ
วันพัก อาจารย์นี่ยังดี
อาจารย์ก็น่าจะของพระท่านในบ้านพ่อเมียครับ
โอ้
ยาก
อยาก
ยากแต่น้ำรับจ้างครับอาจารย์ก็ได้ มันที่จ้อยกับบาทนี้นะครับอาจารย์นี่ เอา โอ้ยจนของนอนเหรอพ่เห็นบ่เนี่ยแต่ต้นนั้นพระท่านในบ้าน ไปถามไป ห้องวุฒิไหม เอาครับรอคิวครับ รอคิวซ่อมหัวงานครับไปแล้วครับ เดี๋ยวรอดูสับเปลือจะเอาไปเมียกแซะครับ นี่การซ่อมมุมเขาครับนี่ โอ้ยเอามันเลิกนี่ล่ะ ลูดกันมา อืดเลือดมึงอืดเลือด นี่แบบนี้ก็เหลือเฟือแล้วครับแล้วก็รีดกลับมาครับ นี่ก็ไปถอยดึงถอยดึงนะครับถอยดึงเนี่ยมันเป็นหลุมครับ ไอตอนเกี่ยวหรือว่าฝนตกมาน้ำมันก็จะขังตามหลุมตามหลุมนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับแบบนี้ก็โอเคแล้วครับไม่ต้องไปถอยดึงหรอกครับผมไม่ชอบเลยถอยดึงนี่ สงสารคนเกี่ยวครับส่วนมากก็ง่ายๆครับ คนไถไม่ได้เกี่ยวครับคนเกี่ยวไม่ได้ไถ โอ้ฟ้ามืดมาแล้วครับ อันนี้ผมบังคับคุณหมอนะครับ ให้หว่านก่อนผมกลัวฝนครับเพราะว่าผมรับผิดชอบให้คุณหมอทุกปีครับ คุณหมอบอกว่าสบายมากครับตั้งแต่มีรถหยอดมาเพราะว่า ทุกปีแกต้องมาจ้างคนแล้วก็พาคนงานมาหว่านครับ นาแก13 ไร่ครับ ไหนจะซื้อต้มซื้อก้อยซื้อเหล้าขาวซื้อM100สปอนเซอร์ให้คนงานค่าหว่านไหนจะค่าแรงครับขนส่งอีก หว่านเสร็จก็เมล็ดพันธุ์แกก็เปลืองครับ ก็ประมาณ5 ถุงปุ๋ยนะครับก็ถุงหัวอาหารนะครับถุงมัดปาก มันก็หมดประมาณนี้นะครับ แกก็บอกประหยัดกว่ากันเยอะแล้วก็สบายด้วยแกทำงานอยู่โรงพยาบาลครับมันบางทีวุ่นวาย ก็ผมหยอดให้เสร็จผมก็จะโทรบอกแกครับส่งงาน ตอนเย็นแกเลิกงานแกก็มาข้าวปลูกกลับบ้านครับแล้วก็โอนเงินผ่านแอปเข้าบัญชีให้เลยครับ สมัยนี้ครับสมัยทำนาออนไลน์ครับ ยังไม่ได้เห็นหน้าคุณหมอเป็นนานแล้วครับ แกจะสั่งผ่านไลน์ตลอด ก็แค่นั้นเองครับ ก็แต่นี้ใครๆก็ทำได้ครับผมไม่ได้ให้แกมายุ่งยากแกไม่ต้องมาเปลืองน้ำแข็งน้ำอัดลมน้ำอะไรให้ผม ผมหากินเองครับ ไปแล้วครับอาจารย์นู่นไปวิ่งยาวแล้วครับผมต้องหยอดต่อนะครับ เอาดีไม่ดีก็ไม่รู้ครับพิจารณาเอาเองครับ ของวันนี้ก็ แล้วแต่คนชอบครับ ชอบเหมือนกันก็เมียผู้เดียวกันแหละครับ ยังไงผมก็ท้าว่ามันผลผลิตมันได้เยอะกว่าคนหว่านแน่นอนครับเพราะว่ามันไม่เปลืองปุ๋ยด้วยครับ ใส่ปุ๋ยขึ้นไวครับเพราะว่าต้นข้าวมันไม่แย่งกัน หว่านห่างๆบางคนก็คิดว่ามันห่างเกินไป แล้วทำไมตอนดำนาน่ะ <laughs> ถึงชอบดำห่างๆครับทำไมไม่ทิ้งลงเป็นมัดเป็นมัดไปเลยล่ะครับมันเหมือนกันครับหลักการเดียวกัน เดี๋ยวต้องหยอดข้าวต่อแล้วครับ ก็ เล่าสู่ฟังครับเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ผ่านมา ไม่เก่งเหมือนใครไม่มีเหมือนใครก็ เล่าสู่ฟังครับ เดี๋ยวก็มีคนเก่งกว่ามาคอมเมนต์อีกเพิ่มเติมครับ เราแชร์สู่กันฟังครับ ชาวไร่ชาวนาอย่างเราครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ